สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็
มื้อนี้ มาซีกับบอบบี้ก็สิไปสอนกุ้งเนาะอยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง
อยู่ลอนโป่งอยู่บ้านเฮาเองน้ำคลอง
ไปหลายคนพี่น้องเอ้ย
ไปเท่าไหร่
เขา
ซูเปอร์เฮือ
ปูนซูเปอร์ ไปสิอยู่ทางหน้านี่
ไปอยู่ทางไหน
จะคนเจ็ดคนเนาะ
เจ็ดคน
ไอ้โน่ครับดีๆได้
โดสิครับเพื่อบ่
เอามา
ใจพอ ใจพอไก่พอ
ไปครับสวัสดีจ้ะ
เอาไปมาเนี่ยจีครับซะ
โอ้ย
เราเห็นไฮโดครับ
กูเสียใจซูเปอร์
ไอ้พายอยู่ตั้งหนาไปสองหมา
ฮอตเลยมันจะเบอร์ ไอ้สัส กุ้งน้ำคลองมันแต่กุ้งตัวใหญ่เนาะ
เพื่อออกดิ
จริงนะจริง
กุ้ง อะไรกับปู
กระปูก็ทำมาไต่ย่ามมันขึ้นนี่ได้เลย ตั้งที่เอาโดยกระปูหินนี่
เขาเอิ้นกับปูหินบ่
ปูหินตัวน้อยๆถ้าน้องมาไต่เสียได้อยู่
ได้เอาไปยัง เอาสิไปสอนกลางกลางลอนโป่งบ่คือสิ
นอนปูเขาบ่อยากอะไรกับปูหินมันแสบสุด
เดี๋ยวสิไปพูนเนาะตอนนี้พูบอดดินทรายขาวๆมีช่องแง่งเหือก็ไปน้ำลัง มา หกคนเนาะดื่มไปบัดเจ็ดสองสี่หก หกคน มันก็ค่ำเลยแต่ว่าโทรศัพท์เขาเปิดแฟลช อ้าว คือตื่นแฮะ ใครสิสอนอยู่วะ ผู้สอนได้กดกัน เอาให้ละ รู้ว่าสอนอยู่ตำพัก งับลงอีกสิเออ
เที่ยวเขาเรียก
บ่ย่างเอาก็ได้ ถ้ามันตื่นเพราะย่างอยู่
ไม่ได้เหือต่อไม่ได้กูก็นะดู
ถ้าสิบ้าเอา
เก็บมันยาก
เอามากะกู ยากนะ แพทคอยเปิดอยู่บ่นี่
เจ๋งไหมกับบ่นะ
จะมาหาสิเนาะ สั้นติสิสิทธิ์เขาหากัน
โมมี่เลย นี่จะป่า
วิโอ้ย มานับมือนี่บ่ได้
เย็นเย็น
มาทำเอง
ป่าหน่อย
ไอ้โดมเลี้ยงไหมฮะ เออเขาสอนไว้มาเขาสิได้บ่ได้ ใช่ฮะใช่มอส โอ้ยมันสิได้อีสังมันสอนน้ำกลนกันโอ้
มันต้องหอยบอลมีแน่
แม่นบ่ มั่นใจ
มันใจ100%
<laughs>
ว่ามีแน่หมั่นใจดอกบ่บ่บ่ฮิตเขานะ จิกเอาหน่อยกินมันคือ
ปลาหน่อยเกาด้วยเป็นไง
ไปเนี่ย
เฮ็ดปลาแดก
หน่อยโพดตัวนี้ยังดุไหม
แล้ววะ
เมื่อไหร่พ่อตู่ใส่หายเลย โอ้ย
คือนะ
เดี๋ยวไปตัวเอง มาต่อไปมันสิเลิกบ่
เลิก
เลิกก็ขึ้นเรือซะ
คือได้ไหม
เออ เออคือว่าพายถึงสิก็ได้
เอาหน่อยเนี่ย
เออ เออเอาโคบมันน่ะก็ได้บาทที่สองสิได้อยู่บ่เด้ บ่ส่ง
มันก็ต้องทิ้งแหน่เอามาคู่ ตู้
รถเสือ
ขึ้นเยอะนะ
เอาขึ้นสิเฮือก็ขึ้นบ้านข่อยน่ะเขาซีดๆใส่กันเขาก็กำเอาเด้อ
เอาก็รถไปใส่น้ำมันเลยออกเลย
ออกแล้วแหละ
ทิ้งเขานะ
โอ้ยมอดคือปลาเลย
ปลาตู
โอ้ย
จับเอาเถอะดีนะ
กำลังเดือดมีแหน่
โอ้โอ้ ลูกมอดก็ได้มาบอกกู
อันเป็นฟ้าได้บ่บ่ได้อีกสองก็โอ้พอได้11โต
โอ้ 2 บาทก็ได้น้อยเดียวผู้ ได้กิน
ก็เหือกพุดนะ
สามารถตอนที่ขา
ไปเขาเดือดมีแหน่เลย
หมดตัง
ขอเลยสอนด้วย สอนนะครับถือดีๆเนี่ย มีแหน่เดี๋ยวเอาได้บ่เนี่ยเฮา
ให้มันได้เด้อบาทที่สามนะ
โอเคมีแหน่เดี๋ยว2 บาทเฮ็ดดินซื้อ
โอ้ โอ้
กำลังบ่ทันเอา
เดาะ
เฮ็ดเอฟซีเลยไหมเนี่ย
กับเนาะ ไป
แข็งขุด
อู้ทำมือเอาตาม เอา เดี๋ยวเขาปรุงนะใส่หมอด
ดิ
เอาเด้อเด้อปลาหน่อยฮะ
เอาเบิร์ด
ปลาดมีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆปลาด
กินได้ครับ
ได้แล้วพี่น้องกุ้งใส่น้ำปลาครับ
เอ้ยกุ้งแช่น้ำปลา
เห็นบ่
สัตว์ตัว
เริ่มได้แล้ว เห็นบ่ เริ่มมีแล้วเริ่มมีแหน่แล้วแม่นแน่
อุ้ยปลาเปล่า
เอาเห็นเบิดอะฮะกุ้ง
เบิดแล้วเนาะ
อุ้ยกุ้งได้เนาะดอกนี้เนาะ
มันมีแหน่เลยเด้ มีแหน่มันมี
นี่นี่ปลาเป่าคือบ่ออก
มีสาหร่ายเด้สาหร่ายแบบไทย
ปลาเอาด้วยเด้อขอสิใส่ขี้เอาเมื่อบาท
ไหน
ใจหมด
ไฟมี
<laughs>
โคตรมาสิ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่อีก
นี่เลย เอาเรื่องโทษนะพี่น้องเก็บเลย
ใส่ใส่ใส่
เอาดู นี่นี่นี่
ว้า
นี่นี่นี่
ปลาก็มาตัวใหญ่แท้
ปลาคลองก็มีนะพี่น้อง
อู้ปลาเค็งน้ำคลองปลาสัตว์กุ้งปลาคือมาติดไหนสีคือบ่เอาเขามา
พี่พี่พี่ เห็นบ่
บนเดียวกัน เออ
โอ้
ปลา ปู
เก็บเก็บเก็บ
ปลาจะมาได้แท้
โอ้ถูกได้เว้ย นะมันมาเด้อปะเถาเด้อ
ปลาปู
หมดมัน
เน็ตเลย
ปลาสร้างสสีแห้งได้ใส่หมด
ไอ้เก็บท่าไหนบ่ได้
อุ้ยตัวนี้ ปลา
ได้ปะ
เอาเบิดดูเด้อปลาเด้อ นี่ของมอดนี่ ยันบ่เห็นหงของทามอดบ่มีกุ้งสิ
มีไอเกียน้ำกรด
มีแค่มันออกมันนอกครับ
เจือก็
สาม
เจือก็อวยอันนี้มันออกสิเห็นอยู่บ่เนี่ย
ยิงมาที่บ่ บ่ เออเนี่ยกูทำมา
ใช่
เป็นกุ้ง
นี่มอดลูก
ใจคุก
อุ้ยปลาปลากุ้งคือบ่สั่นเอาแน่นี่ค่ะ มันมีบอลสอนได้อยู่บ่
จนสูนหางโค้ง
ทางโค้งแล้ว บ่ทันได้เครื่องนอกนี่
กี่ไปสอนอยู่นั่นค่อยคู่
มันโคกอะไรคือกัน มันสั่งเข้ากลางห้องเดียวแค่ตาได้
เออ
ดูว่าถักนะเดี๋ยวดิ ต้องสามตัวใช่ไหม
อู้ จนเต้นได้เนาะ
ใส่น้ำมันยัง
ใช่รถนะ
ใช่ได้ เสีย
ของเขามันเบิด <laughs> ชิดเขาหากันตีมันจังสำบายแต่ก็จังพื้อออก ป๊าด คือได้แทะแทะแทะ ฟีคู่นะไป ว้าดที่โต
กระต้องว่านี่วะ
ต้องเอาไปปล่อยสิน้อง
กระต้องไง
เออ
มันจะอยู่บ่ได้
โอ้ย
บ่ต้องมันใหญ่
ไงไว้ไปคู่
เอามดเอา เรื่องขางเด้อมด
น้ำใส่นะ ว่าเป็นยังพี่พ่อ
กระต้องอีกแล้วเนาะพี่น้อง
ปากกายเขา ประเทศไทยเขาปากกาย ไม่ว่าตัวนี้
อืม
แม่ไข่ผมนะ จะกุ้งไข่นะส่วนไหน
กุ้งคล้องมีแต่ตัวใหญ่
ต้นหอมหน่อย
โอ้ยสีเจ้าเด้อ รักหมู
ตัวหูโลดไปเหยาะหน่อย
เดี๋ยวได้ตัวยุเสียนี่ก็ได้กุ้ง
ยินเร็วๆ
กุ้งเนี่ยบักได้ได้เอาได้ได้เด้อ
ไอ้ไปย้อนหน่อยมันกำเลย
อุ้ยมีแต่กุ้งตัวใหญ่เนาะ บัดไปถอกผู้ได้มันจังสิเห็นใส่ซ้ำนี่ขู่ก็ใส่น้ำ
ขู่ใส่หนักมันก็เน่าเถอะว่า
บ่เน่านะ
เน่าเลย เออ
บ่เอานะไปเหาะ
โอ้ย กูจะคงเสียบมัวนี่
ตัวน้อยๆ
ใส่หมอดมาเบิ่ง
เบิดอ่ะเก็บเบิดอ่ะ
เบิดได้สมหมกหมอดถ้าจักเบิดบ่เบิดสิทธิ์ออกกูนะ
เต็มแล้ว
เออนี่
โคมขอกันนะพี่น้อง ส่วนไหนก็ไม่มีเงินซื้อโคม ไว้ใจดีกูอุปถัมภ์มาในเจ้าสองหน่วย
เจ้าสิจะมาสอนเลย
แต่มาจอบกันได้เด้อ มา
มาไม่ได้มันจะตำจ่อ ไปขึ้นมา หางเรือเด้อหางเรือเด้อ
มันบ่แม่นผู้หญิงเนาะ มันได้บ่อันน่ะปานใด โอ้
ป่า
คือบ่ถือดอก
คือมันอยู่ในแหน
ตัวใสเนาะ
อยู่ในแหน
ผู้
น่ากูรอกู
ย่างไปเด้อ
จึงไหมเออย่างไปได้เด้อ
มันสิได้บ่ได้ไปกวนมัน
ผมยังหนอ
ชันที่ให้
มันสั้นน่ะก็เทียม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 
เดี๋ยวดิ แป๊บ
จักเสียจังไดกิน
ต้มยำครับ
ก็อีกินไปยัง
หัวเทือนก็นะจังหวัดนี้ ภาวะรักที่
มันตัวไร
หันหันหันอยู่ตีนจะเออ
อยู่ข้างในนะ
เอ้ยเครื่องคู่เลยสิค่ะ
โอ้คนสอนคนนี้ว่านี่เคยได้กว่านี้
แม่นบ่
เออ
เป็นน้ำข่อยก็ให้ดูนี่ได้มาสามคนบ่เคยกันมา คือบ่สิฮะ
ไปขี่เรือเมื่อปะยัง
เขาสิร้อยเมื่อใดอีบ่สิว่าไอ้โตกันทาง
เดี๋ยวทาง
นี่ได้ขี่ดีเนาะ
อันนี้ให้เขาไปกวนก่อนนะ
ไอ้ปบบ่ไปได้สแต็ก
ได้ได้กัน ยางโค้งนี่นะยาง
กูลงไกลยากูลงไกลมึงไหน ดิ กูไกลมึงนะไปหาเข้ากูได้
เขาสิย่ออะไรซะบ่
เขาย่อข้างหน้าได้ผม
แสงไฟทางอุ้ยเหือทางไหนก็แม่นนะ จะต้มเป็นจะกระต้มด้วยสิ ต้มยำจ้ะ
ที่เนี่ยมันเข้ากินหรอ
เขาโอ้คนนี้ก็จะขึ้นแล้วขึ้นบนเดียวกันเลยแต่ว่าสิ
เออบ่ได้ อยู่หมด
บ่มีไฟเฮ็ดทางนะ
อยู่ว่า
อุ้ยกุ้งซะมันตัวใหญ่นะ
ใหญ่เลย ปลากระไรกุ้งกระไร
อืม กุ้งของสอนข้าวเดียวมันก็ได้ได้ อยู่บ้านของมันก็ได้ได้แต่มันตัวน้อย
อยู่ในนั่นอยู่ใน
น้ำซี่เหรอ
อืม เดี๋ยวกุ้งต้มไงมึงสิ เนื้อสั่นมึงอย่าเออน่ะ
CPI
โอ้ กูไม่ทัน
อืม
พักสันยังไง
อยากเก็บเดี๋ยวมันออกตัวนี้
อุ้ยป่าปุ๊ขาวคนนี้
ว่านี่บ่ได้ป่าแต่กูว่า สร้างเป็นมันแต่กูหวานหวานแต่กูถูกไอ้พวกใหญ่เลย
อุ้ยต้มง่ายเลยปุ๊
เกมสิบ่
โอ้ย
ได้อยู่ว่าสิ
ได้อยู่
แยงหน่อยเอาเผาไปก่อนเนาะมันกวน
อืม แม่น
บ่ได้ว่าหยังเนาะ
เมื่อหนาไปก่อนก็บ่ได้ไปหลังก็บ่ได้
แยงมันหน่อยได้
ไปที่หลังหาดีแหละ
ไปก่อนก็ได้อยู่10 กว่าโตเมื่อกี้
ใหญ่ถึงได้ได้
อันนี้ดิกุ้งอันนี้
โอ้
อันนี้ ใบอันน่ะปลูกเนาะ
ยังหน่อยเสียไหวสัตว์แยงขึ้น
แม่นบ่ ในใบไข่อันนี้น้ำเออในมือเบิ่งครัวจ้ะนี่บ่แม่นเนาะ
สอนไปโดดเดี๋ยวจะลงเอา
สอนแต่ว่าสอนแต่พ่อได้ใส่อันน่ะกับเนื้อเพิ่นค่ะ
ยังมีกันนะ
อู้
นี่ได้ใส่อยู่ดอกเนี่ยมี
มันจะใส่เนื้อมีหั่นแหละ
ปลากระเป๋า
กินในปีเอาข้าวขาวไปก่อนเลยครับ
ไปก่อนรถเนี่ยไงนะใส่
เด้ปลานิลตัวหนึ่ง
ถาเบิ่งอยู่เพื่อน อู้ยเออ
ไปเอาไว้แยงเขาบ่เสียกินได้ยาหรอหน่อยได้
ไอ้พูดสิมาจับกินไปนะไอ้ไหนกูสอนโนสอนว่าแต่ว่าอันน่ะ หึ เออใช่หมดจ้ะ
นี่พี่ตัวครับ
แง่แง่แง่สิ
เดี๋ยวจะคือหัน
อืม เอาไหม
โอ้ยตัวนี้ใหญ่
เสือ
นี่
ปาด
ตัวใหญ่เนี่ย
คือได้แต่ปลาวะ
ขี้กา
ไปขี้คือจะ
ปาก ก็ปากบุกให้ได้
ปลากระพงเนาะ
คอยอยากไล่ได้คอยปลา
เนาะ
เอาตัวนี้มาต่อ
ขั้นบ้านคอยได้แน่นี่เข้ามาสอนคุมือได้ ปลาแหลกแต่เขาสิได้ได้ที่
เอาก็ไปกูมือว้าวนี่ตัวได้มือเดียว เอาบริทายอยู่
เฮายังว่าเฮาบ่ได้เอาได้นี่
เอาร้ายคือกันแน่มันบ่ได้
บ้านคอยซ้ำนี่ยังว่าได้
หัวอยู่สั้นนะที่ว่ากูสิเก็บโหลดออกไปเนาะกูจะฆ่ามึง เก็บบ่ตัวเห็นก่อนเห็นจังซั่นเนาะ
เสียงขึ้นเป็ดบ่พูด พูดว่าทัน
เดี๋ยวไปซิล่ะ มันเห็นเสียงอยู่ไหนอยู่ในกอไก่นี่แหละ
นี่วะ
เด้
อืมถ้าตัวใหญ่
เด้เด้เด้นี่
มันแข็งได้เนาะเปลือกมันหัวมัน
ต้นดอกขาใหม่ครับหวาน
มัน
กินเป็นกินนะสองขวดมา
อันไหนไอ้พวก โอ้ใจเหียมีเพราะ
แม่งจะกลัวจะตีนตัวเองนะ
นี่จะพากินได้ที่ว่า กุ้งแห้งบ่ได้ให้กิน
เดี๋ยวถามมาเจอกันอยู่เพื่อนเพราะว่าสิได้ได้บ่
นี่สิฟาดเบียด
มาอะไร
หนาวหรือนะ
ว้า
เสือเนี่ยไอ้
เดี๋ยวว่า
เอาไม่ไอโดขี่ขึ้นขาด นี่
โอ้เป็นไง
เอาเองเลย
ไอ้คือเราบ่มาแกงขี้ดินใส่น้องมัน จะเดือนเจ๊พวกเจ้าก็ยังหยะเนาะ หยะ เมื่อถามเบิ่งเพื่อนมันสิได้ได้ปะ ตั้งคือตั้งขา บ่หยะเนาะมันมีอัน ไฟ มีไฟครบ ใช่แหละ ผู้ทางน่ะขึ้นมาไว้แท้ คือปุดเห็นหวานสิเนี่ย
ขอว่าที่บอส
เอาซ้ำมาดำ
หาเก็บสามมา
มีแต่ของตัวนี้ น่าจะจังไงขัวกินเนาะ
แช่ไปเสียไปเสีย สิไปหาสามมาเดี๋ยวปะ
กุ้งของมันจะตัวใหญ่เด้อ
แล้วไอ้บอก
เดี๋ยวก่อนเป็นยังกุ้ง เอามาค่ะเราอยากได้กุ้ง
ว้าวบ่เดือดเราตักคนไม่ได้หรอก
เอาตักไหม
ตักไหมใส่ซ้ำนี่นึง
สองแง่งหั่นแหละเขาสอนแป๊บเดียว
มันบ่ได้
บอกซื้อเพลงยังอยู่ บอก
มันบ่ได้เพราะว่าคือว่าอีก
สองเหือนสิพ่อกินบ่
เออ
บอกซื้อเห็นยังอยู่
เอาอีกไหมไอโล
โลไม่สิพ่อกินบ่ทั้งหมดหน่อยนึง
ต้องมาตักไหน
เอาอีกถ้วยหนึ่งสองถ้วย
กระทงไหน
เดี๋ยวสิหาอันนี้ไอโล
โอ้หาทำไม
ในถือทงมันไทยน่ะนะ
อันนี้มันบ่เห็น
ผมไปจับแกะกินมาอยู่
เฮาสิเลือกเฮาสิเฮ็ดจังไดกินเนาะ
กินเหล้าได้ไหม
เจียวกุ้งกินอยู่ที่ปะมันนี่แซ่บๆเลย
ก้อยเอาเป็นหยังวะก้อยแซ่บๆมีผักหอมอยู่บ่ดิ
เออปล่อยก็ปล่อย
กระทงกับกุ้งพอดีแล้วกระทง
หันแหละเอาหันแหละ
อ่ะ เราพูดบอกมอสกินนี่มอสพูดยังไง
<coughs> สิบ่กินนี่บ่ สิแม่เด้อซะบ่ โอ้ตรงใหญ่ขนาด